ทำเอาหลายคนตกอกตกใจไม่น้อยเมื่อนักแสดงอารมณ์ดีชมพู่ ธัณย์สิตา โพสต์ภาพตัวเองเตรียมเข้าห้องผ่าตัดด้วยข้อความว่าอีก1 ชั่วโมงเข้าห้องผ่าตัดแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น ส่วนเกินในร่างกายถ้าไม่จำเป็นก็ตัดออกไปจ้า ชมพู่บอกอีกว่าหมอบอกสบายสบายไม่น่ากลัวเดี๋ยวอัปเดตอาการช่วงบ่ายบ่าย ปลอบายบายเจ้าก้อนที่คอเราต้องแยกย้ายกันแล้วนะ ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวได้มาเป็นพิธีกรรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน 31 พร้อมกับเผยอาการหลังเข้ารับการผ่าตัดก้อนเนื้อที่คอ ชมพู่ผ่าตัดอะไร ชมพู่ผ่าตัดก้อนถุงเนื้อนิดหน่อยแล้วก็น้ำที่คอคือไม่เคยรู้เลยว่าตีวเองเป็นอะไร ต้องขอบคุณคุณผู้ชมแฟนคลับที่สังเกตให้เวลาเงยคอหรือหันซ้ายหันขวาคุณชมพู่ เป็นไทรอยด์หรือเปล่าคุณชมพู่เป็นอะไรทำไมคอบวมเราไม่เคยสังเกตเลย เพราะมันไม่มีผลต่อการใช้เสียงกลืนน้ำไม่ลำบากไม่มีอาการเจ็บอาการปวดอะไร ตอนแรกหนูก็คิดว่าหนูเป็นไทรอยด์ก็เลยไปตรวจเลือดดูค่าไทรอยด์ก่อนซึ่งมันปกติเราก็เอ๊ะเป็นอะไร มีคนแนะนำไปหาคุณหมอที่รามาอัลราซาวเสร็จปุ๊บมันมีก้อนถุงเนื้อถุงน้ำอยู่ในคอ มันมาจากไหนชมพู่ไม่มีสาเหตุที่แน่นอนมีหลายคนเป็นแต่ไม่รู้ตัวเพราะบางคนมันไม่ได้มีขนาดใหญ่ แต่ชมพู่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะการใช้เสียงหรือพักผ่อนมันทำให้ขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ถ้าปล่อยไว้อันตรายไหม ชมพู่ไม่อันตรายค่ะเคยเห็นคนที่คอบวมไปตลอดชีวิตไหมเขาก็ไม่ได้ผ่าออกเพราะไม่เป็นอันตราย แต่สำหรับบางคนมีภาวะเสี่ยงเป็นมะเร็งเป็นเนื้องอกคือเนื้อร้ายใช้เสียงลำบากหรือกลืนข้าวลำบาก อันนี้ต้องผ่าออกแต่ชมพู่ตัดความรำคาญเพราะคนทักเยอะเขาเลยแนะนำว่าให้จี้ ก่อนหน้านี้มันเล็กลงแล้วผู้เลยถามหมอว่ายังต้องผ่าอีกไหมหมอบอกว่าจะเก็บไว้ทำไมครับ นั่งใกล้ๆมองไม่เห็นแผลเลยชมพู่ตอนแรกผู้บอกถ้าเอาง่ายสุดหมอผ่าข้างหน้าหมอบอกเป็นดาราจะเอาแผลไว้ข้างหน้าทำไม ส่องกล้องไหมก็เลยผ่าตัดแบบส่องกล้องเจ็บไหมชมพู่ระบมนิดหน่อยเหมือนผ่าตัดคลอดหลังคลอดก็มีระบมนิดหน่อยใช้เสียงได้แต่มีแหบบ้าง ทีมงานบอกว่าก้อนเนื้อถุงน้ำที่ออกมา7 เซน ชมพู่จริงๆถ่ายไว้นะไม่กล้าให้คุณผู้ชมดูตอนนี้ก็ผ่าออกเรียบร้อยแล้ว ปลอดภัยหายห่วงแต่มีคนมาขอข้อมูลเยอะมากลูกสาวเหมือนจะเป็นคนที่บ้านเหมือนจะเป็นทำยังไงไปปรึกษาคุณหมอเลยค่ะ เพราะบางทีมันไม่อันตรายอย่างที่คิดอย่างชมพู่ไม่อันตรายผ่าเสร็จใช้ชีวิตปกติ บางคนตรวจเจอก่อนล่วงหน้าสามารถรักษาได้หลังผ่ามีเอฟเฟกต์อื่นไหมชมพู่มีเสียงแหบตอนผ่าบอกหมอว่าทำยังไงก็ได้ตอนสอดท่อวางยาสลบ อย่าให้โดนกล่องเสียงมากที่สุดนะคะตอนผ่าหมอ save เส้นเสียงหนูหน่อยเพราะต้องใช้เสียงก็มีแหบแบบนี้ บางคนอาจจะแหบมากกว่าผู้แล้วแต่ร่างกายของแต่ละคน ติดตามชมรายการคุยแซบโชว์ทุกวันจันทร์วันศุกร์เวลา 13.15 ถึง 14.15 น.ทางช่องวัน 31 Facebook Page คุยแซบโชว์รับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel Orange Mama